สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วนะครับ ง่ายมากสำหรับ คนที่เอ่อเรียกอะไรอาหารจานด่วนอาหารเร่งด่วน แต่ว่ามันอร่อยนะครับมีคุณภาพแน่นอน มันจะเป็น เมนู กุ้งครับอ่า กุ้งก็คือ อันนี้กุ้งที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือกุ้ง โอคักทะเลนะครับ ซึ่งตัวมันจะคล้ายกับจะเหมือนกับกุ้งลี่นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่กุ้งลี่ เราจะสังเกตที่เปลือกเปลือกมันจะแข็งกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งเนี่ยไปต้มเค็ม เหตุผลที่เอาไปต้มเค็มเพราะว่ากุ้ง กุ้งโอคักก็คือกุ้งชนิดเนี่ย มันเหมาะสำหรับ ต้มเอ่อเขาเรียกอบเกลือกับต้มเค็มได้เท่านั้นนะครับ เพราะมันเป็นกุ้งเปลือกแข็ง ส่วนจะเอาไปผัดไปอะไรเนี่ยผมว่ามันก็ผัดได้แต่ว่าสู้เอ่อต้มเค็มไม่ได้ครับ ที่เราต้มเค็มนี่เราจะใช้น้ำปลานะครับใช้น้ำปลาต้ม เพราะมันจะหอมมากเหมาะสำหรับกุ้งที่เป็นเปลือกกุ้งเปลือกแข็งนะครับอันนี้ เดี๋ยว เราไปดูวิธีกันเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูวิธีเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน วิธีการเลือกซื้อกุ้งโอคักนะครับดู เห็นไหม หัวไม่หัก ตัวไม่ออกสีส้มๆแดงๆนะครับตัวดี อันนี้ขาขามันแดงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ของมันเอง ขาก็ตัวคีบว่ายน้ำเนี่ยครับมันแดงอยู่แล้วไม่เป็นไร มันแดงออกส้มๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นชนิดหรือเป็นเป็นพันธุ์ของมันเองนะครับกุ้งทะเล อืม ให้ลักษณะอย่างนี้นะครับตัวจะออกสีน้ำตาลแบบนี้เลย ดูเนื้อจะใสๆนะครับ อ่ะ วิธีการเลือกนะครับง่ายๆหัวไม่แดงไม่ดำโอเคเรียบร้อยใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่าเป็นเมนูง่ายๆนะครับก็ไม่มีอะไรมาก มี สามอย่างที่เราต้องใช้นะครับ คือหนึ่ง หม้อใบเล็กหนึ่งใบสองก็คือกุ้ง แล้วก็อย่างที่สามคือ น้ำปลานะครับอ่าสามอย่างนี้พอ อย่างอื่นไม่ต้องใช้นะครับน้ำเนื้ออะไรไม่ต้องใช้ ต้มน้ำปลาเนี่ยอืมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ง่ายๆมาติดเตาแก๊สก่อน เราติดเตาแก๊สกันก่อนเลย วิธีง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมาย เสร็จแล้วก็เอากุ้งเนี่ย กินเอาน้ำอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับกุ้งเปล่าเนี่ยใส่ลงไป นะ น้ำเนื้อไม่ต้องนะครับ แล้วก็ เราจะใส่น้ำปลาเนี่ยเทลงไปนะครับ อ๋อใส่ไม่ต้องเท่าไหร่พอประมาณนะครับอ่ะ แค่นี้พอพอประมาณ อ่ะแถมหน่อย แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วกุ้งต้มเค็มเรา นะครับ ง่ายๆครับไม่มีอะไรเขาจะใช้เขาจะใช้จานเล็กๆเนี่ยครับปิดเอาไว้แล้วเขาจะเขย่า อ่าเขย่าเขย่านะครับ แค่นี้ เขาจะจะไม่ใส่น้ำเลยนะครับเป็นเมนูที่ง่ายมากๆนะครับ ง่ายจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำจากตัวกุ้งเนี่ยมันจะเริ่มออกมา มันเป็นอะไรที่แบบหอมมากๆนะครับ กุ้งต้มเค็มเราเขาเรียกกุ้งเค็มก็คือเราจะต้มแบบเหมือนชาวบ้านชาวบ้านที่เขาต้มกันนะครับ เขาจะไม่ใช้น้ำเลย มันจะหอมมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเริ่มแดงแล้วเห็นไหมเห็นไหม เราจะใช้วิธีการสะบัดเอานะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นน้ำที่ เดือดเดือดนะครับนั่นไม่ใช่น้ำปลานะครับมันเป็นน้ำจากตัวกุ้งที่ออกมาผสมกับน้ำปลานะครับ ง่ายมากเมนูนี้เพราะว่ากุ้งเนี่ยมันสุกเร็วอยู่แล้ว รสชาติความหอมอะไรนี่ยังครบครบครัน นะ อาศัยอาศัยฝีมือหน่อยเอาอาศัยร้อนๆหน่อย เป็นไงครับ เห็นกันจัดจะนี่ ตั้งตั้งเตานี่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับ เดี๋ยวตัวน้ำปลาเนี่ยมันจะไปเคลือบ เคลือบที่เปลือกมันนะครับ กว่าจะเข้าถึงเนื้อข้างในนี่ก็คงใช้เวลานิดนึง คนเฒ่าคนแก่ก็คือคนที่ชาวประมงอ่ะเขาก็เลยชอบ ชอบทำวิธีนี้กันนะครับ อู้ร้อนร้อนร้อนจริงๆจริงๆแล้วเขาต้องเขาเขาต้องปิดฝาด้วยนะครับ จริงๆแล้วเขาเขาเขาต้องปิดฝาด้วยเพื่อให้กุ้งเนี่ยมันได้โดนไอความร้อนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยหม้อไปเนี่ยมันไม่มีขวามันไม่มีฝาปิดนะครับ จริงๆเขาต้องปิดฝาแล้วก็สะบัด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 อย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ความร้อนอบอยู่ข้างในกุ้งมันจะก็จะสุกเร็วนะครับ เป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็ง่ายมากสำหรับผมครับในมื้อนี้ ง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็ฟินด้วยเห็นไหมครับเห็นน้ำไหมเห็นน้ำที่มันเดือดไหมครับ นั่นก็คือน้ำจากที่อยู่ในตัวกุ้งเองนะครับ สบายสบาย แล้วก็สะบัดสะบัดสะบัด คิดว่าตรงส่วนไหนยังไม่ค่อยจะสุกดีเราก็สะบัดขึ้นมานะครับ เราก็ใช้ช้อนเทสดูก็ได้นะครับ ตอนนี้กุ้งทุกตัวก็แดงหมดแล้วก็คือหมายถึงว่า น่าจะสุกหมดแล้ว จากจากประสบการณ์นะครับ สุกเป็นอันที่เรียบร้อยใช้ได้แล้วนะครับ ประมาณสามนาทีนะครับตั้งแต่ใส่ไปเลย สุกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะ ปิดไฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ กุ้ง ต้มเค็มหรือที่เรียกกันว่ากุ้งต้มน้ำปลา นั่นเองนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหม น้ำที่อยู่นั่นก็คือเป็นน้ำจากตัวกุ้งนะครับมันจะออกมาเองเห็นไหม ตอนเราหยอดน้ำปลาไปไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้น้ำที่ตัวกุ้งออกมาแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ชามนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกุ้งต้มน้ำปลา กุ้งโอคัก ต้มน้ำปลานะครับ เป็นไงน่ากินไหมครับโอ้โหดู ดู สุดยอดสุดยอด อหอมน้ำปลาเลยครับติดเต็มตัวเลย เดี๋ยวเราไปกินกัน เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับ ดูนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด เป็นเมนูง่ายๆโอ้โหร้อนๆเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับผมบอกว่าเปลือกเปลือกเปลือกมันจะแข็ง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเปลือกมันจะแข็งหน่อย เปลือกเขาเรียก ถ้าถ้าเป็นเอ่อ เป็นคนแบบที่มีอายุหน่อยเขาว่าเปลือกมันร่อนเปลือกมันร่อน อืม นะครับ ฟินจริงๆนะครับเนี่ยเรียบร้อย อืม ได้ครับ เค็มกำลังดี กลิ่นหอมของน้ำปลานะครับใช้ได้เลย ไปเลือกน้ำปลาที่เรากินเป็นประจำนะครับอย่างผมเนี่ย ผมชอบในในในรสปลาของ ทิพรสครับน้ำปลา จะไม่ว่าจะเป็นดองปูดองกั้ง ดองอะไรแล้วแต่ผมจะเลือกใช้น้ำตาน้ำปลาจากทิพรสอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันหอมมาก อืม มื้อนี้ก็ เป็นเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องจิ้มจิ้มซีฟู้ดเลยครับไม่ไม่แพ้น้ำจิ้มซีฟู้ดเลย เนื้อกุ้งมันจะหวานแล้วก็ บวกน้ำปลาออกเค็มๆหน่อย มันไม่เค็มมากหรอกเพราะว่า เวลาเรา นึ่งเนี่ยหรือว่าเวลาเราต้มเนี่ยเดี๋ยวน้ำจากตัวกุ้งมันจะออกมา เป็นไงเรียบร้อยโอเคนะครับ แค่นี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามจุ๊จุ๊ ออนทัวร์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ กุ้งต้มน้ำปลา สุดฟิน ไปละ กุ้งดูดนิ้วได้เลยฮะ